เพราะการสร้างประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่หากเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะทำให้ประชาธิปไตยเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ศสปชต ศูนย์กลางที่หลอมรวมผู้มีหัวใจมุ่งมั่น ร่วมสร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง สานพลังอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ขับเคลื่อน สร้างสรรค์ พัฒนากิจกรรมด้านประชาธิปไตยในทุกมิติ ด้วยความเสียสละ สร้างชุมชนที่ไร้ซึ่งการทุจริต สร้างสังคมแห่งความสงบสุข
การซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเราก็เห็นบ้าง หลังจากมีศสปชตขึ้นมา เราก็มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน รู้สึกว่าดีขึ้นจริง ๆ เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง เขารู้จักหน้าที่เขาแล้ว เขาก็ไม่ได้สนใจในจุดนี้
ได้ผลเยอะนะ ทุกหมู่บ้านออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะมากเลย เกือบจะ 100% นะครับ
ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ที่ถูกถ่ายทอดผ่านศสปชต ที่มีความเข้มแข็ง พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจสู่ทุกพื้นที่ ทุกชุมชน สร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็งให้เกิดขึ้นจริง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะสร้างความผาสุกความกินดีอยู่ดีมีสุขของประชาชนทั้งประเทศได้อย่างยั่งยืนตลอดไป รับชมเรื่องราวดีๆ และติดตามข้อมูลข่าวสารสำคัญได้ทาง YouTube Channel Facebook Fanpage สำนักพัฒนาเครือข่ายการเลือกตั้ง กกต.